M A N C.
กราบสวัสดีครับวันนี้ผม FAM ANC นะฮะ นี่ผมก็จะมา รีวิวเรื่อง วิถีแบบเด็กหอ
พาม
ครับ
พาม
พาม
ครับ
ครับวันนี้เราทำอะไรกินกันครับ
พาม
เพื่อนเอส
ครับวันนี้กันไก่นะครับ
ครับมา อันนี้ทำอะไรกันครับ
อันนี้คือเมนูกันไก่นะครับ อร่อยมากเลยนะครับฝีมือ
กันไก่
เอส
คิลลี่นะครับ วันนี้
เอสบุญธลีครับ
เดี๋ยวมาดูกันไก่นะฮะ
มัน มีแสงไหมฮะ
ไม่มีครับ
อืมอร่อยมากเลยนะฮะ การันตีความอร่อยนะครับ
บาวอีสานเนาะ ไปกินอย่างเดียว
คิลลี่ทำอะไรครับ นี่คิลลี่นะครับ
เป็นบล็อกพันครับ
มีมีไอจีมีอะไรขึ้นไหม
ใส่ ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่ครับไม่
เมื่อกี้
ออมทำอะไรครับ เดี๋ยวเซนเซอร์เอาเนี่ย
จะ จะตรวจจะตรวจ
เออ
เอ ที เค ครับผม
เออเราตรวจแล้วครับ ก่อนที่เราจำที่เราตรวจกันทุกคนแล้วนะฮะ ไม่มีคนติดนะฮะ ตรวจแล้วฮะ
กั้นหายใจยัง
ก่อนที่เราจะทำคลิปเราตรวจกันทุกคนนะฮะ
จะส่งทำไมเนี่ย
โอ้ยมันแย่เข้าลึกฮะ
มันแย่ มันแย่เข้าเลย
นี่แก้วนี้เท่าไหร่ครับแก้ว แก้วใบนี้
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท จริงๆมีสองใบแต่ว่าเพื่อนไม่เอามาหนึ่ง
เอามีมาไปหนึ่ง
รอครับ อ๋อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วฮะ
อ๋อนี่เสร็จแล้วนะฮะ
บ้ากูบ้ากู
ไม่หรอกความ
เดี๋ยวเราก็จะ
ความ
เดี๋ยว
มาทำอะไร
ยังไงก็อย่างนั้น
อันนี้นะโอ้ยร้อนมากเลยนะฮะ
ต่อ
ความยังไงก็อย่างนั้น
อู้น่าอร่อยมากฮะ
เอาปลาหมึกกับ
น่าอร่อยมากเลยครับ
รสชาติมัน
เอาปลาหมึกกับเอาหมึกไปลวก
เข้าใจว่าจะเผ็ดมากครับ
เมนูต่อไปเมนูอะไรนะครับคุณคิลลี่
เอาตำหมูกับปลาหมึกครับ
ตำปลาหมึก
กับหมู
กับหมู
รวมกันรอดูแซ่บหลาย
แซ่บหลายครับ นี่นี่คือเมนูต่อไปนะฮะตำปลาหมึก กับหมูนะฮะ ในหมูอยู่ไหนโอตรงนี้ครับนี่ครับ เมนูต่อไปครับใครจะเป็นคนทำครับ
เอสครับ
เชฟเชฟกินลี่ครับ
จะเป็นคนทำ
อะไรนะครับ
เชฟชิลลี่จะเป็นคนทำนะครับสำหรับเมนูนี้เมนูตะกี้ผมเป็นคนทำแล้วนะฮะ
โอ้โห
โอเคครับ
นี่ไม่ทำละ
เดี๋ยวรอชิมได้เลยนะครับ
เฮ้ยไอออมขึ้นดีว่ะ
ห่วย
บ้าเถอะ
อะไรขึ้นดีวะ
มันต้องมันต้องเป็นด้านอันนี้อยู่แล้วไหม
รอเล่น ขอทานจากคำ
ของเขาของเขาอันใดละบัดนี้ เนาะ
เป็นยัง
เดี๋ยวเข้าตอนหลัง
เฮ้ยมันปิด
เดี๋ยวมึง
ถ้าติดคนใดคนหนึ่งก็คงจะติดหมดเลยนะฮะ
เฮ้ยมันเปิดอะไร
ครับผม
ผมขอดูหน้าตัวเองได้ไหมครับผมเขินเวลาผมไม่เห็นหน้าตัวเอง ผมพูดไม่ออก
อ้าวเฮ้ยเฮียจะเลยสีแล้ว เอ้ามันเลยไปแล้วนะเว้ย
ไปเป็นทาง
เห็นผู้ชายวิ่งหนีฉันก็
อันนี้จะทำอะไรนะฮะเมนูต่อไป
วิ่งใส่
อันนี้จะเป็นตำเขาเรียกว่าเป็นตำปลาหมึกนะครับเมนูของจิลลี่นะครับผมไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าลองชิม
น่าจะอร่อยฮะ
อร่อยซ้ำผู้เฮ็ดบ่เนาะ อร่อย
เชฟนะครับ
บอโรดอีสานก็บอได้
ไม่ผมไม่ใช่คนอีสานนะครับดูหน้าตาก็รู้นะครับผมเป็นคนภาคกลางครับ
คนเรา
เพื่อนๆว่าผมเป็นคนจังหวัดไหนครับ
กลางใจเธอได้หรือเปล่า
ตั้งใจไม่ได้นะครับเพราะว่ามีคนในใจอยู่แล้ว
ใครคนในใจสาวพะเยาวะ
โอ้ยไม่ใช่นะครับ
เฮ้ย ออกอากาศเลยนะ
ไม่ใช่แล้วนะครับผม
สาว สาว แอล เอ
ไม่ใช่สาวพะเยา
ต้องเป็นสาวแอล เอ แล้วนะครับ
สาว แอล เอ
สาว แอล เอ อะไรอีกโอ้
ยังไม่เข็ดหลาบกับสาว แอล เอ นะครับผมโอ้โห
ไม่จำไง ไม่ไม่ไม่จำไง
เกินไปหรือเปล่า
ทำไมพริกเยอะขนาดนี้ครับ
ผมวันนี้จะเป็นเมนูเผ็ดๆกันทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่า อ่าเราเป็นคนเผ็ดร้อนกันนะฮะ
ไม่มีของทอดเหรอ คนเผ็ดร้อนคนอร่อยครับคนแซ่บครับ
แซ่บ
แซ่บหลายเด้อ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือปลาร้าแม่
อันนี้เขาไม่ได้จ่ายใช่ไหม
แม่บุญล้ำเจ้าเก่านะ
เขาเขาไม่ได้จ่ายนะครับ แต่ถ้าอยากจ่ายก็จ่ายได้นะครับ
จ่ายได้นะครับจะให้อ่าเจ้าของช่องชิมสดๆเลยนะฮะเอาไว้
โอ้โห จ่ายได้นะครับ
ใครอยากเห็นเจ้าของช่องชิมสดๆก็เม้นมาได้นะครับ
ครับผมเมนมาได้นะฮะกดไลค์กด
เพราะว่าเฮาสิติดเนื้อ
subscribe ได้นะครับผม
M A N C.
จะมีคลิปต่อไปเรื่อยๆนะฮะ
อย่าเพิ่ง
มาครับเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูฮะ
อุตส่าห์เปลี่ยนสิ่ง
อ้ายเขาเจ้าซื้อหยังนะเอิ้น
พี่บีพี่บี
บ่ได้ยินเป็นพี่หลายเทื่อละ
เอสครับ
ครับผม
น่ามาชิมนะครับ
ได้เลยครับเดี๋ยวรสชาติสำหรับไอ้น้ำราดนะครับซึ่ง
รสชาติเป็นไงครับ
ผู้ชายหยังว่าชื่อบี
ก็แบบว่า ชิมดูนะฮะ
ผมก็ใส่ซื้อดีกันดีนะ ไม่ได้สำหรับกูดิ
ทำไมเป็นรสชาติแบบนี้ไหมฮะ
คือจังคือจังจานเนยอะ
มีสองคน เดี๋ยว
ใส่สาวสิริญญา
ขาดน้ำตาลนิดนึง
ได้เลย
มันเหมือนแบบเผ็ดเผ็ด
อืม
เป็นเผ็ดใช่ไหมฮะ
เผ็ดเผ็ดแล้วก็แบบ
ผู้ใดวะ
อะไรก็ไม่รู้นะฮะ
แสบร้อน
ได้เยอะแท้
รสชาติแสบร้อนครับ
แสบร้อนคอตอนนี้
หอมหอม
ผู้ใดอยู่อะ
เราใส่น้ำตาล
เฮ้ย
เฮาบ่ได้ยั่วใด
ใช่ไหมฮะ
น้ำตาลอันนี้คือน้ำตาลอะไรครับ
เขาไม่ได้อยู่อะไร
เป็นน้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลที่เราซื้อมานะครับ
เฮาบ่ได้ยั่วใด
ถ้าเราใส่น้ำตาลปี๊บนี่เราจะรู้สึกว่ามันจะอร่อยกว่านะครับเวลาเราทำส้มตำหรือว่า
โอ้ยจีอย่าโฟกัสหน้าหลาย
สวัสดี
ทำน้ำ
อืม
น้องแมว
จิ้มอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีรสชาตินัวๆ
อืม
โอ้ไม่เน็ตช้า
อยู่ในตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาล
พอจะดี
เน็ตบันนอก
อ่ามะพร้าวนะครับ
โอ้เน็ตกูโคตรช้าเลย
ครับผม
ใช่
ไปซื้อ
เราตอนนี้เรากำลังตำอะไรครับ
ใช่ครับอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสำหรับกินกับปลาหมึกนะครับตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มของ
คุณเอส กับพีเอส
น้ำจิ้มราดกับว่าได้ดิโอ้ย
เออน้ำจิ้มราดนะครับน้ำจิ้มปลาร้ามึงถามมันดีครับ <laughs> มันเป็นคนบอกสูตรนะครับผม
อันนี้คนคนสูตรสูตรยังไงครับ
อันนี้ก็คือตำตำหมูบวกบวกปลาหมึกไงเดี๋ยวรอดูรอดูครับหน้าตาน่ากินมาก เข้มเข้มนี่
อร่อยมากเลยครับ
กัดฟัน
เอามาดูมา research research กัน
อินเสิร์ตปากหามึง
มีอินเสิร์ตละ
เอาไลฟ์สดเลยออม
หืม
อร่อยมาก หน้าตาน่าอร่อยนะครับ เดี๋ยวรอดูตอน
เอ๊ะเดี๋ยว
ที่ อดิคุก
ทำเสร็จนะครับ
ทำเสร็จแล้วนะครับ รอ ดูตอนกินได้เลยนะครับ
เราไม่ใช่กินเนื้ออย่างเดียวครับแล้วก็มีผักด้วยนะครับครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีผัก
รู้สึกว่าจะเค็มนิดหน่อยนะฮะ
ยูทูบเบอร์เป็นภาพอย่างนี้
เราก็มีผักด้วยนะครับ
กูบอกแล้วเธอไปขนาดว่าไปพ้อหน้ากันเธอยังบ่ค่อยเว้าอยู่
โอ้วันนี้กินอร่อยครับนะฮะจุดจ้าน
ใช่ครับผม
เชฟเอฟจัดให้ครับ
โอ้ยเอาออกเลยครับผมเดี๋ยวผมจะชิมเดี๋ยวผมจะเห็นหน้าอุบาทของผมครับ
ชิมเลยครับไม่เลยครับ
อุบาทจังได้
แซ่บหลายแซ่บหลายบอกแซ่บ
แซ่บหน่อยแซ่บหน่อยแซ่บลายแซ่บลาย
โอ้โห อร่อยมากเลยครับผมอยากให้ชิมนะครับ
ผมขึ้นรถบอก
โจ๊ะโจ๊ะเลยนะฮะ
เข้มหัว
แสบแห้งครับ ผมอยากให้มาซิมน้ำผมเลยครับ
ออม
มาซิม
เดี๋ยวรู้จักปอบไหมครับคุณเคยจับปอบไหมครับ
ไม่เคยครับ
เคยจับแต่
จับอะไรฮะ
เคยจับแต่เคยจับแต่ขวด
แมงคาม เอ้ยด้วง
จับแต่ขวด
แมงคามวะจ๊ะ
แมงคาม
ไม่เข้า
แมงคามคืออะไรอ่ะ
แมงคามคืออะไรครับบอกเลยครับ
ภาษาไทยเขาเรียกด้วงกว่าง
อืมด้วง
โอ
อืม
กวางมาเดย
้ย
ใช
ทำไมรู้ด้วยอะฮะ
่
แมงคามนี่เป็นภาษาอะไรครับภาษาอีสานใช่ไหมครับ
ใช่ภาษาพื้นเมืองครับ
โอเคครับ เสือถามสอบถาม แล้วก็ทำอะไรต่อครับคุณเอส
อันนี้เป็น อันนี้เป็นอะไรครับ
ก๊อตก๊อต
เมื่อก่อนนะครับหุงข้าวแบบอ่า น้ำน้อยนะฮะ เพื่อประหยัดน้ำ หุงข้าวไม่สุกนะครับ
อืม
อืม เพราะว่าอะไร
ก็เลยก๊อตก๊อต
ไม่คิดว่าออกไปมัน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
เพราะอะไร
ใส่น้ำน้อยฮะ
น้ำน้อยไข่หง
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาไม่อยู่ คนหุงไม่อยู่อะฮะ
คนหงไม่อยู่
ใช่แล้วฮะ โอ้ผมลืมเปิดไฟ เปิดไฟหม้อครับผมขอโทษด้วยนะครับ
ทำไมคุณไม่เปิดไฟหม้อคุณจะกินยังไงครับ
ผม ผมว่าอยู่ทำไมมันไม่ร้อนตรงนี้ครับ ผมขอโทษฮะ ผมก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่ร้อน
ว่าอยู่ทำไมไม่ร้อน
ลืมเปิดไฟนี่เองนะครับเฮ้ โบ๊ะบะ
นี่ไฟนี่ซื้อมากี่บาทครับโอ้ไม่ใช่
เริ่มไปแล้วครับสมอง
นี่คือปลาหมึกนะครับ
ใช่ครับปลาหมึกครับวันนี้ซื้อมานิดเดียวเองนะครับ ราคาแพงมากนะครับ เดี๋ยวนี้หมูก็ขึ้นราคานะครับ
อันนี้หมูมีราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
อันนี้หมูราคาอ่าอันนี้กี่บาทนะวะ
ประมาณโดยประมาณสองร้อยกว่าบาทได้ไหม
สองร้อยกว่าบาทได้ครับกิโลละเนี่ยเราซื้อมานิดนึงนะครับ
โอ้โห ยุคนี้ก็ต้องประหยัดหน่อยนะครับ
ใช่ครับ ถ้าใครอยากกินหมูก็ต้องเลี้ยงเองนะฮะ
อืม ใช่
อืม ต้องเลี้ยงหมูคนละตัวนะครับเลี้ยงไก่คนละสองตัวนะครับไว้กิน
เลี้ยงเลี้ยงไก่ไหม โอ้ไม่ใช่แล้วเลี้ยงไก่
เอาไม่ใช่เหรอฮะ
อ๋อ
อืม ตามนโยบายของลุงนะครับ
เออ
ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่นะครับ
โอเค
หมูกว่าง
อันนี้คือเราจะมาตำเป็นเมนูอีกต่อไปนะฮะ
ใช่ครับ มีสองเมนูนะครับวันนี้
เฮ้ยใครซื้อขนมเปี๊ยะขั้นเทพให้มึงวะ
พี่วีไงซื้อมาออม
รอ
เรา มานำเสนอขนมเปี๊ยะขั้นเทพดิ
อันนี้ก็ไม่รู้หรอกไม่รู้อะไรมากหรอกเพราะว่าพี่เขาซื้อมาฝากเพื่อนไง
เนี่ยมันเป็นยังไงครับผมขอซูมเขาดูครับ
เนี่ย น่าจะไส้ถั่วเหลืองไข่เค็มมั่งนี่ดูละ
อืม เดี๋ยวแก้เผ็ดได้อยู่ คุณคิดยังไงกับวันนี้ครับ ที่ชวนผมมา
มือถึงกินได้ยังไงกับวันนี้
สิคิดจังไดก็คืออยากเนี่ยก็อยากก็เอิ้นมาอยากให้กินนำนี่แหละ
บอ
ใช่
คิดถึงกูเหรอ
ก็คิดถึงแบบแสบตายชู
อ๋อกล้องไหลของมึงเลย
เอออย่าให้กูมอง
อ่า อายกล้องเหรอ
ไม่แสงมันแยงมองนานมันแสบ
แล้วเรามาดูเมนูนี้น่าอร่อยแล้ว วันนี้เราไม่มีเหล้านะเราไม่ได้กินเหล้ากันฮะ เรามีแต่น้ำน้ำ
เขาคงไม่กินหรอกว่าจะกินเหล้ามึงพูดเพราะมึงพูดแล้วจะรู้ว่ามึงกิน
เรามีน้ำน้ำสีดำครับเรามีน้ำสีดำครับ
เขาไม่เขาไม่คิดนะว่าเรากินอะไร
น้ำดำนะครับ
อันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับเขาไม่ได้จ่ายครับ ถ้าอยากจ่ายก็จ่ายได้นะครับ
อืมหาสปอนเซอร์เหลือเกินนะครับ
ปึ๊บปึ๊บเราก็จะมาทำการทำการอะไรครับคุณเอส
อันนี้คือลวกหมูก่อนนะครับสำหรับที่จะเราจะไปกินกับน้ำจิ้มนะครับ
เรา เอาลวกหมูทำไม
ถ้าเราอ่าถ้าเรากินสดเราก็ จะเป็นปอบนะฮะ
มันมันจะอะไรนะ
ลวกนิดหน่อยนะครับไม่ให้สุกมากนะครับเดี๋ยวมันจะแข็ง
บอกว่ากินหมูดิบจะเป็นอะไรนะ
เป็นปอบครับ
ทำไมถึงเป็นปอบครับปอบเป็นยังไงครับเป็นตัวยังไงครับ
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับเขาเล่ามา
ปอบปอบนี่เป็นมันมีขากี่ขาครับ
ลอง น่าจะมีสีขาทำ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 แม่จ้ำดูนะครับอีเก่ง
เก่งไม่อยู่ครับ
สัมภาษณ์ที่ออมดูดิครับ
เอ่อปอบเขามีกี่ขาครับพี่ออม
อ่าก็แล้วแต่
เรียบเรียบ
ก็ก็แล้วแต่สสายพันธุ์เขาอ่ะเนาะครับใช่
เอ่อปอบมันมีกี่สายพันธุ์ครับ
คล้ายๆพวก
พอดีพูดไทยไม่แข็งเดี๋ยวเดี๋ยว
คล้ายๆพวกแมลงไงมันก็มีพวกหลายแบบหลายสายพันธุ์อะไรอย่างนี้อยู่ใช่
จะแซงว่าหลายเลยอ่ะ
อ๋อ
อืม
โอเคครับ คุณลีกิลลี่ หิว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  ครับมากินข้าวด้วยกันนะฮะ
ครับ
มาชิมดูครับ
อร่อยมากนะครับวันนี้เชฟเอ็กเป็นคนทำครับทำเองชิมเองนะครับเพื่อนอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่อร่อยเอง
เอาได้กลับกล่องนี้ก่อนนะ
ที่สุด
ที่สุดของอันดับหนึ่งเลยนะครับกินเขาเนี่ยฮะ
ที่สุดของแซ่บ
อร่อยไหมครับ
แซ่บครับ โอ้แซ่บมากเลยครับ
เรื่องกินค่อยบอก
อันนี้รสชาติเป็นยังไงครับ
นัวอะไร ผงชูรสหลายครับ
ไอเก่งไอออมกินข้าวให้ดูนะครับสักคำนะครับ
ใช่
เดี๋ยวกำลังกำลัง
เอาเท่ๆนะครับ
กำลัง
หา character ตัวเองนะครับ
ผมลืมนะครับว่าใส่ผงชูรสไปแล้วหนึ่งรอบนะครับก็ชิมดูมันไม่อร่อยผมก็ใส่อีกหนึ่งรอบนะครับเป็นสองรอบเพื่อนบอกว่าอร่อยมากเลยใส่อะไรลงไปนะครับ
นี่แหละเคล็ดลับนี่
ผงนัววะ
เคล็ดลับเด็ดเคล็ดลับนะครับได้สูตรมาจากแม่ใหญ่เพิงนะครับโอ้ยแม่ใหญ่เพิงนะครับ
ภาษา คนภาษาลาวเขาว่าไงนะ ผงนัว
ก็จะผงนัวนะครับ
เอารีวิวครับรีวิวกับข้าวครับ วันนี้
เคล็ดลับความอร่อยนะครับ
เป็นไงครับ
อืมมันก็อื้อหือด้วยสิ
อือหือ
อือหือ
เด็ด
ผงชูรสเยอะเกินไป
เป็นไง
โอ้ยเนี่ยแหละแซ่บละ
แซ่บ
อืมอืม
เสียบแล้ว
อืม
เอากิลลี่ว่าไงครับ
พี่บอกว่าอร่อยดูเลยเนี่ย
เราคงไม่กินก่อนแล้วครับตอนนี้
ไม่ไหวแล้วนะฮะ
หิวไม่ไหว
เอา รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยจริงดูดิกินข้าวจะหมดเลย
อร่อยจริงๆนะครับเพราะว่าหิวข้าว
เขาหิวหรือเปล่า
นะฮะ
ครับมากินข้าวแล้วครับหิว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 หิ
ในขณะที่คนถ่ายยังไม่กินเลยนะครับตอนนี้
ว
กินยังได้แนวอันนี้
เรียกมากดถ่ายอยู่
บาทเต
F A N C.